โอ้ยเหี้ยเหนื่อยเหนื่อย ทำอัดเหี้ยออดิชั่นอะไรแม่ง มึงเวลามันแบบพูดแล้วมันต้องมีแบบช่วงแบบเว้นเป็นอีกฝ่ายพูดหรือว่าแบบอีดอก monologue หรือเหี้ยอะไรที่แบบอีกฝ่ายนึงแม่งต้องมี reaction อะไรเงี้ยกูก็ต้องเงียบเงียบแล้วไง อ่ะทีเงียบแต่หมายถึงว่ามึงปกติคือแบบเงียบปุ๊บเสียงโทรศัพท์ก็เข้าอีดอกแบบ กูก็ไม่รู้จะยังไงคือเพื่อนกูก็ต้องมีธุระทำอะไรเงี้ยแต่แบบก็อยู่ด้วยกันแล้วให้กูทำยังไงวะจะให้ไปบอกว่าให้เงียบไม่ได้แม่งก็แบบ อัดอยู่มีคนโทรเข้าอะไรเงี้ยเขาก็ทำงานที่บ้านเขาก็ต้องแบบว่ามีคนโทรเข้าตลอดเวลาแล้วก็คือแบบอีเหี้ยอีเหี้ยเวลาที่กูแบบโอ๊ย take นี้ดีมาก take นี้ดีมาก ดีแล้วไงผ่านไปได้ครึ่ง take โทรศัพท์เข้าแอบเป็นยังไง โอ้ยกูเทปกูพัง กูเหนื่อยแล้ว ไม่ใช่ความผิดของเพื่อนนะ เพราะว่าเพื่อนเนี่ยดีมาก แต่ว่ากูแบบว่า กูไม่ไหวแล้วกูนอย เพราะกูจะเล่นเป็นคนเล่นเป็นหมา กูทำเหี้ยอะไรก็เหี้ยเสียงมันเข้า I Antipholus look strange and frown. Some other mistress had thy sweet aspects.